เหรอ
อันนี้ขึ้นมาละ
แต่ถ้าเล็กเกินมันก็ไม่สวยเนาะมันก็ต้อง
ใช่ หนูว่าตอนนี้กำลังดี
เอา
ใช่มัน
ใส่เสื้อผ้าดี
มีเนื้อมีหนังหน่อยมันก็จะสวย
แม่ก็ถามว่ามีน้องเหรออ้วนขึ้นบอกเปล่าโรตีล้วนๆค่ะแม่
อ๋อ <laughs> โรตีมันอร่อยอะแม่
อะไรครับ
อะไรลูก ดูเมนูเลย
วางวาง
เอาใส่ไข่
ใส่ไข่
ไปแค่อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
หั่นไหมลูก นี่น้องเหรอ
ลูกหนา
อ๋อ นึกว่าตัวเองมีน้องเล็กแบบนี้ เขาเลี้ยงตั้งทีกินไข่อันเดียว
อืม
นู่
<laughs> อุตส่าห์พามาเลี้ยง
เอาไข่ไฝทอง
ได
ไข่ฝอยท้อง
อ้าวคุณ
ฮะ ที่ซักผ้า
ร้านเครื่องซักผ้า
ก็ต้องซักผ้ายอดเหรียญไง
แต่มันเป็นอบแห้งนะ
มันน่าดีเพราะว่าเป็นโอโซนลาดลีเพียบเลย
อืม
อืม
โบราณเราเพิ่งจะก่อกำเนิดโหลาดลีนี่เดินไปทางไหนก็เจอร้านนี้
เจริญนะ ของเราก็กำลังจะเจริญแล้ว
ไม่ตึกนี้ที่ว่าเขาว่าจะทำเป็นในนี้ของพยาบาล
เห็นไหมเขากินไข่ฝอยทองฝอยทอง แบบ ดูไว้ลูกดูเมนูไว้รอบหน้ามาได้สั่ง อย่างอื่น
มีข้าวโพดป่ะ
ข้าวโพดมี
ทำข้าวโพดเลย
บนไปด้วยล่ะ
เพิ่ม
เพิ่มอีกอันหนึ่ง
เพิ่มข้าวโพดเข้าไปในนี้
อยากขายอย่างเดียวเลย <laughs>
จัดไปเน้นๆ
ไข่ข้าวโพดฝอยทองอุ้ยอร่อยนะ
รับรองว่าแจ่มแน่
เอาไหม โอวัลตินก็มีนะ
เดี๋ยวนี้ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะมาขับนี้จะไปขายไงครับเนี่ย
ยังไม่รู้เลย
นั่นแหละรอให้เขาเสร็จนั่นแหละ เราก็ค่อยไปนะ
น้อยเขาบอกว่าห้ามขายแล้วนะเจอ
อืมรอดูว่าเขาจะทำยังไง
เออ
ตรงนู้นนี่เพื่อนเหมือนกัน ไอ้ตรงหน้าดับเพลิงอะข้างดับเพลิง นั่นก็กำลังทำแล้วนะ
เนาะ
นั่นก็เขาก็จะไม่ให้ขายเหมือนกัน
อืม
ร้านลูกชิ้นสนิทกันไง
อ๋อ
ลูกชายเขา ทำงานอยู่ด้วยกันเขาเป็นลูกพี่
ตรงนั้นมันจะต้องวนลงมารถมันจะต้องวิ่งผ่านตรงนั้นไม่ใช่เออมันไม่ได้แต่ตรงของพี่นี่เขาว่ามันจะล้อมรั้วต้องรอดูว่ารั้วมันจะอยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละ
มันเป็นถนนเลยตรงนั้นอะ ตรงนั้นคือถนนเลย ก็น่าจะอยู่ตรงที่พอดีเนี่ย
พรุ่งนี้เขาจะขาย
เนี่ย
เนี่ย
แต่ที่เขาบอกว่ามันจะอยู่ตรงฟุตบาท
ตรง
ถ้าฟุตบาทก็อยู่หลังเขาพอได้
เนี่ย เนี่ยตรงกลางอ่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าทีเนี้ยมันก็จะเบียด
เราพอหน้าด้านอยู่ได้อยู่
<laughs>
รถเราคัน
ต้องจดไหม
แบบไหนจ๊ะ ไม่ต้องจ้ะสั่งได้เลย
เอาธรรมดา เอาแต่นมอย่างเดียว หนึ่งอัน
กี่อันจ๊ะ
แล้วก็ เอากล้วยกับช็อกโกแลต
ใส่ไข่ไหม
ไม่ใส่
จ้ะ
แล้วก็มีข้าวโพดปะ
ข้าวโพดมีจ้ะ
แล้วก็ข้าวโพดไข่ เอาแต่นม
มีสามห้อง
มีสามอัน
ธรรมดาเอาแต่นมหนึ่งกล้วยช็อกโกแลตหนึ่งแล้วก็ข้าวโพดไข่เอาแต่นม
อันแรกใส่นมหน่อยเดียวนะ
อันธรรมดานะ
อ่าฮะ
จ้ะ
ขายทุกวันละบาท
ให้ทุกวันลูกหยุดวันอาทิตย์
ไม่ขายก็วันที่คุณพิธามา
อ้าวแล้วเราโยกเข้ามา
เออเออไม่เป็นไร
ไม่ขายกับเพื่อนเอง
รู้ร้านแล้ว
เออขับมาเองเลย
ไม่มีรถ ให้พี่แม็กซ์กับเจ๊ขับมาหนูจะได้ไม่เสียตังค์
เออฉลาดเว้ยไอเด็กคนนี้มันเข้าท่า
คนอื่นพามานะไม่ต้องรอ
อันนี้ต้องแยกถุงกันไหมเนี่ย เข้าท่า
ร้านเดียวกัน
เข้าท่าฉลาด ไม่ต้องเสียเงิน
เท่าไหร่ครับ
5 30 40 บาทจ้า ยังเหลืออยู่นะ
บ้านต้อง10 บาท
เหลือตั้ง10 บาท
ถูกเวอร์
กินร้านนี้ตังค์เหลือขอบคุณค่ะ
โอ้โห
กล้วยข้าวโพดกล้วยธรรมดา มืดแล้วยังไม่เย็นเลยอ่ะ
หน้าร้อนเต็มตัว
ร้อนจริงๆเนาะ
เข้าเดือนกุมภาปุ๊บเข้าหน้าร้อนเลย
วันนี้ร้อนมากเลยอะ
เมื่อวานบ้านพี่ที่อยู่เมืองกาญฝนตกน้ำท่วมเลย
เขาว่าบ้านโป่งก็ฝนตกนะเมื่อวาน
ก็คืนวันไหน ศุกร์เสาร์ก็ตกนะบ้านเราแต่ลงเม็ดบางๆแล้วก็หาย
เนาะ
วันศุกร์
ลงแบบไม่รู้ตัวนึกว่าเยี่ยวนกอะนะ
ทำพัน
แต่ที่อื่นอะลงแรงนะแต่ที่บ้านเรา
วันเสาร์
มีวันเสาร์อะลงเม็ดปล่อยๆแต่ว่านึกว่าเยี่ยวนก
นะแต่วันเสาร์นะแต่ที่อื่นอะลงแรง
อืม วันนี้มีคนว่าบ้านโป่งตกแรง
เมื่อวาน
เมื่อวานอะแรงเมื่อวาน
เมื่อวานบ้านโป่งตกแรง
อืม
เมืองกาญมันโตกอะแรงบ้านพี่ที่อยู่ ตกหนักเลยอะ
ทางเรามันแรงอะนะ ไม่ค่อยตก
ไม่แรงหรอก
ฝนไม่ค่อยตก
ลงไฟฟ้า ลงไฟฟ้าแค่สองเมืองใหญ่เลย พอจะตกมันก็ เปิดตัวทำความร้อนมันก็ละลายหมดแล้ว
อืม
ตกมากเดี๋ยว พวกเสีย
ร้อนจะตายห่าอยู่
แต่เมืองกาญว่าช่วงอะไรนะช่วงตรุษจีนอะว่าร้อนนะ ร้อนมากเลย
ร้อนนะแต่ว่าที่โรงงานเมื่อวันเสาร์เอ้ยวันเสาร์ว่าวันเสาร์ตอนเย็นขึ้นไปสังขะฝนตก
อืม
แฉะเลยถ่ายรูปให้ดูเปียก2 4 5 ทุ่มฝนตกตรงนู้นขึ้นไม่ได้ต้องรอฝนหยุด
เหรอ ไข่อยู่ข้างล่างนะ ขอบคุณค่ะ
ไหน ตัก เออแต่ว่าได้หรอ
ว่ามันมองหน้าอยู่วะ
10 บาทมันต้องนม
ทีนี้
อีนี่น้ำมันไม่น้ำ
จำไม่ได้หรอก ไม่เคยเจอกันไม่ได้เจอเคยไหว
ก็ยังมามองหน้า
จำไม่เจอ
ไข่ข้าวโพด
ไว้เฉยๆไม่ใส่ไข่
เจอตอน
ไม่ใส่ไข่อ่ะ
อุ้ยไม่ทำอ่ะบอกแล้วมันโตแล้วมา
แล้วเอาแก๊สเข้าอีก
ไม่ได้บ้ายไอ้บ้ายอ่ะ
ไป สาว
ที่มันเป็นแค่เนี้ย มีแค่นี้ ผมกินบ้างเถอะมีอะไรแบบไม่กินแล้วมันผอมๆเร็วๆบ้างวะ ฮะ
ไม่รู้เว้ยแต่ว่าถ้ารู้ตะก้อนกูอ้วนไหมล่ะ
ผมไม่บอกเลยนะค่ะ
แม่พออ้วนก็ว่าพอกูผอมก็บ่นเอาไง
ไม่อยากบอกแล้ว
ร้อน
ข้าวโพดนี่เอาเยอะไหมคะนม ปกติ
เอาปกติเลยค่ะ
มี
ไม่ต้องเยอะมาก
น้อยแค่ธรรมดาอันเดียวนะ
อ่าฮะ
ใส่เยอะๆเดี๋ยวขาดทุน
อืม
<laughs> ใส่นมน้อยขาดทุนนะ
มาซักผ้าเลยพี่
เอามา ก็เตาบิน
อ๋อ
ซื้อโรตี
นึกว่าเอาผ้ามาซัก
ไม่ได้ซัก
เห็นเดินเล่น
ชอบดูไง
อ๋อ
แต่คนก็มาซักกันทั้งนี้เลยนะตลอดเลยอ่ะ
คนซักเยอะ
อืม มันซักแล้วมันแห้งเลยไง
ใช่มันอบแห้งมันใส่ได้เลย
อืม ไม่ต้องรอแดด
เดี๋ยวหน้าฝนคนน่าจะเยอะ
แต่เครื่องก็ไม่ค่อยว่างนะมาเดินดูอ่ะ
เครื่องน้อยอะนะ
อืม ซักผ้านงผ้านวมอะไรอย่างเงี้ยมาที่แบบ
อย่างหนึ่งก็เป็นชั่วโมงแล้ว
เสาร์อาทิตย์อะเยอะ
อืม
วันเสาร์อะคนเยอะ
นี่ยังว่าจะลองเอาผ้านวมใหญ่ๆมาซักบ้างเลย
อืม
กลางวันเราก็ไม่ว่างเลยนะ
อืม
ถ้ากลางวันว่างอะ ก็ว่างตรงนี้ไม่มีคนหรอก ซักน้อย
มันก็ต้องมาเอาไงต้องมาเอาออก
ใช่
ชั่วโมงหนึ่ง ตีว่าชั่วโมงหนึ่งอะ
แก๊ปกี่แผ่น
ระเบิดสองไข่ข้าวโพดชีสหนึ่ง ของเขามีธรรมดาอีกอันนะ
อืม ใส่ข้าวโพด
ของแก๊ปสามแผ่น ร้อนลมไม่โบกเลยพอมืดอ่ะ
อืม
แป้กลางวันยังพอมีลมมั้งพอมืดไม่มี
คิดว่าฝนจะตกวันเนี้ยเมื่อวานอยู่ดีฝนก็ตก <chuckles> ตอนเย็นอะ
อืม เหรอที่เนี่ยเหรอ
ที่บ้านที่ ทำงานหนองโพน่ะ
เหรอ
4 โมงครึ่งปุ๊บฝนตกเลย
เออ เออทำไมทั้งอื่นเขาตกกันนะ
วันนี้ก็ดูมืดๆมาแต่ก็ไม่ตกอืม
คึ้ม
ตอนนี้ไม่รู้ว่าครึ้มฝุ่นหรือคลุ้มฝุ่น <laughs> ฝุ่นก็เยอะเหลือเกิน
เออใช่ เนอะ
มาดามม้วนใช่ไหม
ม้วนได้ค่ะ
โรตีเนี่ยสงสัยเป็นอาหารสำหรับ คนท้อง
<laughs>
เออเห็นคนท้องชอบ
คน
ชอบมากิน
คนท้องบางคนน่ะกินเราตั้งแต่ท้องยันคลอดเลยนะ
เหรอ
เขาบอกว่าเขาอยากกินอ่ะ
<chuckles> อันนี้แฟนชอบ
อ๋อ
ชอบกิน
ไข่ข้าวโพด
ใส่ข้าวโพดชีส เมื่อก่อนอ่ะมีคนนึงอ่ะกินตั้งแต่ท้องยันคลอดอ่ะ
อืม
คลอดเสร็จ กลับบ้านไม่ผัวไม่อยู่ คิดดูว่าผ่าคลอดเพิ่งจะได้ 3-4 วันอ่ะ
อืม
เดินมาซื้อโรตีแล้วอ่ะ
<chuckles>
เขาบอกผัวเขาไม่อยู่เขาอยากกิน ยังบอกว่าให้ตั้งชื่อลูกว่าน้องโรตี อ่า
อะไร
20 45 55จ้ะ
มืด
มืด
ปลามา
ของป้า
เดี๋ยวก่อน นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
กดกันเลิกหรือยังเนี่ย
กินเลย กินอะไร